ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องวอทแวบเดลิสวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถยนต์ที่กำลังเป็นกระแสและถูกพูดถึงอย่างมากในปี 2026 กับ Toyota Yaris รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งในปีนี้ Toyota ได้ทำการปรับโฉมครั้งใหญ่เพิ่มความทันสมัยทั้งในด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะรวมถึงภายในที่ออกแบบใหม่หมดให้ความรู้สึกเหมือนรถพรีเมียมระดับสูง แต่ยังคงความประหยัดและคล่องตัวที่เป็นจุดเด่นของ Yaris ได้อย่างยอดเยี่ยมเริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Toyota Yaris 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและดูสปอร์ตมากขึ้นกระจังหน้าถูกออกแบบให้กว้างและดูดุดัน รับกับไฟหน้าแบบเลดที่มีเส้นสายเฉียบคมไฟ daylight แบบเส้นแนวนอนให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำสมัย เส้นสายของตัวรถตลอดแนวข้างดูมีมิติและพลิ้วไหว สะท้อนถึงความคล่องตัวในการขับขี่ตัวถังมีการปรับปรุงให้ดูเตี้ยลงและกว้างขึ้นเล็กน้อยทำให้รถดูแน่นและมั่นคงยิ่งขึ้นล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วลายใหม่เพิ่มความสปอร์ตโดยเฉพาะในรุ่นสูงสุด ส่วนท้ายของรถก็ไม่น้อยหน้าไฟท้ายแวดแบบใหม่ทรงเรียวที่เชื่อมต่อเป็นเส้นยาวข้างฝากระโปรงท้ายทำให้ Yaris ดูพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจนกันชนท้ายดีไซน์แบบสปอร์ตพร้อมดิฟฟิวเซอร์เสริมลุคให้ดูดุดันเมื่อเปิดประตูเข้ามาในห้องโดยสาร สิ่งแรกที่สัมผัสได้คือความรู้สึกหรูหราและไฮเทคมากกว่าที่เคยเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้วัสดุคุณภาพสูงในทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังสังเคราะห์แบบนุ่มพิเศษตะเข็บคู่เสริมความแข็งแรงและความหรูระบบปรับอากาศเป็นแบบดิจิทัลแยกฝั่งซ้ายขวา เพิ่มความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารหน้าจอแสดงผลขนาด 10.25 นิ้วแบบสัมผัสรองรับพอคอพอยและไฮบริดท่อพร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงห้องโดยสารเน้นโทนสีทูโทนเทาดำหรือน้ำเงินดำขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อยพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน 3 การทรงสปอร์ตหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบช่วยขับต่างๆอย่างครบครันมาตรวัดเป็นแบบโค้ดดิจิทัลขนาด 7 นิ้วแสดงข้อมูลการขับขี่ต่างๆอย่างชัดเจนรวมถึงแสดงระบบช่วยเหลือผู้ขับเช่น Lane Keep Assist Dynamic Cruise Control และระบบแจ้งเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายถูกขยายเพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมทำให้สามารถบรรทุกของได้มากขึ้นเบาะหลังสามารถพับแยกแบบ 60/40 ทำให้การใช้งานมีความยืดหยุ่นสูงสำหรับคนที่ใช้รถในเมืองและต้องการพื้นที่เก็บของมากขึ้นในบางโอกาส Yaris 2026 ถือว่าตอบโจทย์มากด้านสมรรถนะเพราะ Toyota Yaris 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรแบบ4สูบอัคเดือ VVT ให้กำลังสูงสุดประมาณ 110 แรงม้าแรงบิด 138 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ที่ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้ไวขึ้นขับขี่ในเมืองได้อย่างนุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน และยังมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นเล็กน้อย เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนระบบช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบแม็กเฟอร์สันสัตพร้อมเหล็กกันโคลงด้านหลังเป็น torsion beam ปรับเซตให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงการยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยมเมื่อเข้าโค้ง ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองมั่นใจมากขึ้นเสียงรบกวนจากภายนอกถูกลดลงอย่างชัดเจนด้วยการเสริมวัสดุกันเสียงในหลายจุด ระบบเบรกเป็นแบบดิสทั้ง 4 ล้อในรุ่นสูงสุดพร้อมระบบช่วยเบรกแก๊สเอเบรกปาความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Yaris 2026 เพราะในทุกรุ่นย่อยจะมีระบบ Toyota Safety Assist ติดตั้งมาให้เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า Pre-Collision System ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ND ระบบไฟสูงอัตโนมัติ และระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ช่วยให้การขับขี่ในระยะทางไกลสบายขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนอกจากนี้ ในบางรุ่นย่อยยังมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศาพร้อมเซ็นเซอร์ช่วยจอดทั้งหน้าและหลังทำให้การจอดในที่แคบไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปสำหรับคนที่ต้องขับรถในเมืองบ่อยๆ หรือมีพื้นที่จอดจำกัดถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่มีประโยชน์มากทางด้านราคา Toyota Yaris 2026 ในตลาดประเทศไทยเปิดตัวมาในหลายรุ่นย่อย โดยเริ่มต้นที่ประมาณ 599,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 799,000 บาทสำหรับรุ่นพรีเมียมที่มาพร้อมฟีเจอร์ครบครัน ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่ เทคโนโลยีภายในความปลอดภัย และสมรรถนะ ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าและเหมาะสมกับผู้ใช้ในเมืองไทยอย่างมาก โดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ คนทำงานและผู้ที่ต้องการรถยนต์คันแรกที่ดูดีขับดี และไม่จุกจิกสรุปแล้ว Toyota Yaris 2026 คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของรถยนต์ขนาดเล็กที่มาพร้อมกับดีไซน์สุดล้ำ เทคโนโลยีที่เหนือชั้นการขับขี่ที่มั่นใจและความปลอดภัยระดับสูงในราคาที่จับต้องได้ หากคุณกำลังมองหารถคันใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งชีวิตในเมืองและทริปสั้นนอกเมือง Yaris 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่าลืมกดติดตามช่องออเว็บเนลิสของเราเพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุดก่อนใครพร้อมข้อมูลแบบเจาะลึกและการทดสอบจริงจากการใช้งานจริง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ